สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด งวดประจำวันที่ 27 ตุลาคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 26 นะครับผม สำหรับวันที่ 26 นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 4 นะครับผมกับ 2 นะครับผม สำหรับ 4 นะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับผมมา 40 นะครับผมแล้วก็ 94 แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผม ก็ได้เฉพาะสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับ 2 นะครับผมมาในชุดเบิ้ลนะครับผม 22 แอดมินก็เน้นให้นะครับผมสำหรับเมื่อวานนะ ระวังเบิ้ลนะครับผมมาจริงๆนะครับผม 22 ในรอบปกตินะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 27 นะครับผม สำหรับวันที่ 27 แอดมินให้รูดอยู่ที่ 2 กับ 5 นะครับผม สำหรับ 2 ก็จะมี 21 23 24 27 และก็ 28 นะครับผม สำหรับ 5 นะครับผมก็จะมี 51 52 53 54 และก็ 57 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือก ให้กับ FC พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผม สำหรับ 2 กับ 5 นะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมก็จะมี 11 22 44 55 และก็ 88 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมก็จะมี 028 624 153 แล้วก็ 857 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ